ญาญ่ารีบคุยณเดชน์หลังงอนเพราะชมมาริโอหล่อ หลังแฟนหนุ่มณเดชน์คุกิมิยะออกมาให้สัมภาษณ์ว่าเป็นคนขี้หึง และห่วงหวานใจอย่างญาญ่าอุรัสยา หนักมากแม้แต่กับมาริโอเมาเรอร์พระเอกรุ่นพี่หลังเล่นละครกับญาญ่าเรื่องล่าสุด และญาญ่าชมว่า หล่อแบบ beyond ล่าสุดญาญ่าออกมาพูดถึงเรื่องนี้โดยบอกว่า คือวันนั้นที่คุยกับพี่แบร์หนูคุยกับเขาเป็นภาษาอังกฤษค่ะ แล้วพี่แบร์น่าจะแปลไปในทางที่ความหมายมันเปลี่ยนนิดหน่อย ไม่ได้ใช้คำว่าหลงนะคะ พี่แบร์เอามาพูด ทุกอย่างเปลี่ยนไปหมดเลยคุยกับพี่แบร์แล้วค่ะ ว่าถ้า you จะไปพูดถึงเรื่องที่เราคุยกัน ช่วยแปลให้มันถูกหน่อยได้ไหม หัวเราะขอยืนยันคำเดิมค่ะว่าณตอนที่ถ่ายละครเรื่องนั้นรู้สึกว่าพี่โอ้หล่อมากจริงๆอันนี้พูดจากใจ แล้วตอนเล่นละคร in character รู้สึกว่าว้าวนะตอนที่ถ่ายละครอยู่รู้สึกว่าหล่อจริงๆ แต่พี่แบร์ไปใช้คำว่าหลงหนูไม่ได้ใช้คำนี้นะแอบเกรงใจพี่โอ้ และเกรงใจแฟนพี่โอ้ด้วยว่าไปทำให้เขารู้สึกอะไรกันหรือเปล่า แต่ก็ sorry หัวเราะ กับพี่ณเดชน์หนูชมเขาทุกวันไม่มีวันไหนที่ไม่ชมว่าหล่อทุกคนหล่อคนละสไตล์จริงๆ อันนี้หนูไม่ได้พูดเอาใจนะ แต่พี่แบร์เขาหล่อจากข้างในหน้าตาทุกอย่างเป็นศูนย์หมดเลย เมื่อได้รู้จักเขาจากข้างในบอกเขาทุกวันเลย หัวเราะ ที่เขาเล่าเรื่องนั้นหนูว่าเขาพูดตลกเฉยๆ ค่ะ เหมือนอยากให้แฟนสนใจอะไรอย่างนี้